สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพี่เนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพี่เนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ EP นี้เป็นในส่วนของ EP คลิปประจำวันที่ 10นะครับวันที่ 10 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับมารีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกัน เหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของ Power Amp Microtech นะครับ Microtech เป็นตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย Microtech นะครับเป็นตัว MT4800 นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp สภาพใหม่นะครับใหม่ๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับผมมาพร้อมกล่องนะครับเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขับเสียงเบสเสียงกลางนะครับตอบโจทย์นะครับชุด 4x4 นี่สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใช้งานปกตินะครับตัวนี้ไม่มีข้อแคกนะครับมีพร้อมกล่องอุปกรณ์ครบนะครับด้านในนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับ ไมโครเทค MT4800 นะครับตัวนี้ราคาแท่นละ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับผม 095 224 6497 นะครับและก็ 0874217464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ไมโครเทค MT4800 นะครับสภาพใหม่ๆนะครับสภาพเยี่ยมเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับเอาไว้ขับเสียง sub bass นะครับ1 2ขับ sub bass นะครับ3 4ก็ขับเสียงกลางไปนะครับหรือว่าท่านจะเอาไปขับเสียงกลางก็ได้เหมือนกันนะครับ เปิดเครื่องนะครับตัวนี้เปิดเครื่องไฟแสดงสถานะนะครับ ขึ้นทุกตัวนะครับขึ้นทุกปุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ด้านหลัง นะครับด้านบนนะครับสวยๆนะครับผมด้านบน ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับ sensitivity ต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของสัญญาณ input นะครับเป็นแจ็คสามขานะครับ combo jack นะครับสำหรับตัวนี้ สัญญาณนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ speakon นะครับแต่ละ channel นะครับ1 2 3 4นะครับซ้ายขวานะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใหม่ๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกล่องเลยทีเดียวนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp Vatech 2004 RMS นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมหน้า Vatech นะครับหน้า Vatech นะครับสภาพสวยงามนะครับตัวนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับเข้ามาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดเครื่องนะครับผม ลมระบายอากาศนะครับไฟแสดงสถานะนะครับผมซ้ายขวา ขึ้นปกตินะครับไฟตรงปุ่มสวิตช์ก็ขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตัว Watec 2004 RMS นะครับท่านจะไปขับเสียงเบสนะครับเสียง sub bass channel ละ 2 ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะไปขับเสียงกลางก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขับเสียงกลาง 12 นิ้ว 15 นิ้วนี่สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็น Class AB Bit นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับผม 14,000 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Watec 2004 RMS นะครับตัวหน้า Bosstec ก็มีนะครับหน้า Bosstec จะเป็นตัว1ฟิลนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว2ฟิลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็จะตัวนี้นะครับผม2ฟิลนะครับพัดลมใบอากาศครบนะครับผมตัวนี้ทำงานปกตินะครับสภาพสวยๆอีกแท่นหนึ่งนะครับ Watec 2004นะครับที่เข้ามานะครับ ตัวหน้า Bosstec ก็ยังอยู่สำหรับตัว Bosstec นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 11,500 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp OJ Sound นะครับตัวนี้เป็นในส่วนของซีรีส์8500 SB นะครับตัวนี้สเปคแรงๆเลยทีเดียวนะครับตามสเปคโรงงานให้มาตัวนี้ ขับ 21 ข้างละ 4 เลยนะครับสำหรับตัวสเปค ทางโรงงานนะครับทางบริษัทให้มานะครับ OJ Sound นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp ยุคก่อนๆนะครับที่ พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรานะครับ ใช้กันเยอะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้ จะมีฝาครอบนะครับ ฝาครอบตัวทิ้งไว้นะครับสองข้างนะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่ๆนะครับให้ข้าวปลามาถึง2 4 6 8 10 12 ลูกเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้12 ลูกเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับสเปคตัวนี้ถ้าเอาไปขับที่8โอห์มนะครับก็จะอยู่ที่ 2,200 วัตต์นะครับ 2,200 วัตต์ที่8โอห์มนะครับผม 2,200 วัตต์ที่8โอห์มนะครับถ้าเอาไปขับข้างละ ดอกนะครับผมถ้าเอาไปขับ channel ละ2นะครับหรือว่าที่4โอห์มนะครับก็จะอยู่ที่กำลังวัตต์เขาจะอยู่ที่ 2,700 วัตต์นะครับ 2,700 วัตต์ที่4โอห์มนะครับผมถ้าเอาไปลง2โอห์มนะครับหรือว่าเอาไปขับ channel ละ4ก็จะอยู่ที่ 3,200 วัตต์นะครับ 3,200 วัตต์ที่2โอห์มนะครับเป็น Power Amp Class AB นะครับสำหรับตัวนี้ไม่ใช่ AB bit นะครับเป็น Class AB ธรรมดานะครับตามสเปคให้มา บางท่านก็จะเอาไปขับ 21 นิ้วนะครับข้างละ4นะครับแต่ผมว่าถ้าเอาไปขับ 18 นิ้วข้างละ 2 หรือว่า 21 นิ้วข้างละ 2 นี่สบายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมหรือว่าท่านจะไปขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วตัวนี้ข้างละ4ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้น้ำหนักประมาณ 39 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักประมาณ 39 กิโลกรัมนะครับตัวนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับสำหรับ OJ Sound นะครับเป็นซีรีส์ SI 8500 SB นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับน่าใช้นะครับท่านไหนที่เอาไปขับ 21 นิ้วนะครับ21 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายๆนะครับหรือว่าขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับตัวนี้ผมแนะนำขับข้างละ 2 ข้างละ 3 สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม TR เยอะมากนะครับสำหรับตัวด้านข้างนะครับตัวนี้ พอดีเขาขันน็อตมานะครับผมไม่ได้เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ผมไม่ได้เปิดดูนี้นะครับ แต่ไส้ในเดิมๆแน่นอนนะครับตัวนี้มือหนึ่งราคาอยู่ที่แต่ก่อน 30,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะครับOJ Sound นะครับ สำหรับท่านนี้ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็นถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับผม mix เป็นตัว Sound Base นะครับ Sound Base MGP 12X นะครับตัวนี้พร้อมเอฟเฟกต์10เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้อันนี้เราขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับเราขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา mix เอฟเฟกต์หวานๆนะครับพร้อมบลูทูธนะครับมีบลูทูธให้ด้วยนะครับสวยงามนะครับมีช่องไมค์ให้ถึง2 4 12 ช่องเลยทีเดียวนะครับเป็นตัว mix 12 ช่องนะครับมีปุ่ม gain ให้นะครับผม gain ให้แล้วก็ EQ นะครับผมมี aux effect ปุ่ม pan ครบนะครับเป็น slide fader นะครับผมสภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Sound Base รุ่นนี้นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ 4,500 บาทนะครับ มือหนึ่งก็จะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหามือสองนะครับสภาพเยี่ยมๆนะครับเอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาสินค้าตัวไหนก็แวะเข้ามาชมได้นะครับขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับ ไมโครเทค MT 4800 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ วาเทค 2004 RMS นะครับตัว2ฟิลนะครับ 14,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น OJ Sound นะครับ 85000 SB นะครับ 14,000 บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ Mix Sound Base นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสงสัยตัวไหนหรือว่าต้องการสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือว่าโทรเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ 224 6497 ครับ และก็ 0874217464 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ช่องโจ๊ก Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook พิเนตคำมีภักดี เพจร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ